น้องมิกมีมีอันนี้ไหมที่เป็นแบบอาสาจีนปะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในช่วงพีเรียดนี้นะครับในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็น ความจริงแล้วก็เป็น แสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของเรานะครับ ถ้าไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเราก็คงจะไม่สามารถไปต่อได้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในชีวิตของ พวกเราแล้วพระองค์ทรง ประทานความสว่างจากถ้อยคำนั้นนะครับขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงเสียสละเพื่อพวกเราเพื่อให้เรา มีชีวิตอย่างที่เรามีอยู่ในเวลานี้ได้ นะครับ นะครับในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสเจอกับผู้คน หลายคนนะครับรวมถึง ให้คำปรึกษาเนาะรับฟังคำปรึกษาจากคนอื่น นะครับก็พบว่า มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ สะกิดใจผมนะครับว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการงานในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดคำถามกับตัวเองว่า แล้วสรุปว่าเราเนี่ย เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร นะครับนะครับเพราะว่า เมื่อมองไปยัง อนาคตเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันเหมือนมีอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้เขา ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองทำเรื่องราวที่ผิดพลาดมามากมาย ก็เลยไม่รู้ว่าชีวิตที่มีอยู่ในวันนี้เราจะอยู่ไปเพื่ออะไรเพราะว่ามันไม่มีกำลังที่จะก้าวต่อไปไม่มีกำลังใจไม่มีความหวัง นะครับ ก็เลยวันนี้ผมเลยอยากจะถือโอกาสมาแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ที่จะ เสริมสร้างหนุนจิตและชูใจพี่น้องและทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้ฟังนะครับว่าพระคัมภีร์เนี่ยได้กล่าวถึง ความหมายของชีวิตของเราไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราเองในฐานะที่เป็น บุตรของพระเจ้าเนี่ยเรามีสิ่งหนึ่งที่มีค่ามากก็คือพระวจนะของพระเจ้านะครับเพราะว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วเราก็พบว่า คนมากมายที่สามารถผ่านช่วงเวลาที่หนักๆในชีวิตไปได้เนี่ยเขาก็ล้วนแล้วแต่มีพระวจนะของพระเจ้า ไว้คอยเป็นกำลังใจไว้เป็น แสงสว่างนำทาง นะครับแล้ววันนี้เราก็มีพระวจนะของพระองค์ นำทางเราเหมือนกันนะครับเนาะ ทีนี้อยากให้เราเปิดมาที่ ข้อพระคัมภีร์นะครับในพระธรรมยอห์น บทที่สามนะครับข้อที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดวันนี้เราจะศึกษากันในหัวข้อนี้นะครับ ยอห์นบทที่สามบทข้อที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะครับ พระเยซูเนี่ยเป็นผู้ตรัส ประโยคเหล่านี้นะครับกับนิโคเดมัสนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นถ้อยคำซึ่ง มีความหมายมากๆเพราะว่าเป็นถ้อยคำที่พระเจ้านะครับพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยพูดกับเรานะเป็นภาษามนุษย์นะครับ พระเยซูตรัสว่า โมเสสเนี่ยได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น นะครับ เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมา เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระองค์ จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อจะพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น นะครับ ผมได้มีโอกาส อ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วก็ใคร่ครวญนะครับ บวกกับ อธิษฐานขอให้พระองค์ทรงนำให้เราได้รู้ว่าพระองค์ต้องการจะสื่อความหมายใดกับเรานะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงกับคำถามที่มีในใจของหลายๆคนว่า ความหมายของชีวิตคืออะไรนะครับทีนี้ผมอยากจะ ขอแบ่งปันทีละส่วน นะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนแรกของ ตอนนี้ก่อนนะครับก็คือเป็นตอนที่พระเยซูได้บอกว่า โมเสสเนี่ยได้ยกงูขึ้น ในถิ่นทุรกันดารนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สามพัน กว่าปีที่แล้วเนี่ยในสมัยตอนที่ ชาวอิสราเอลเนี่ยได้รับการไถ่ออกจากประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็พบว่า พระเจ้าเนี่ยได้ทรงสัญญาว่าจะทรงประทานดินแดนแห่งพันธสัญญาให้กับชาวอิสราเอลนะครับแต่ว่า มันมีช่วงแก็ปก็คือว่ามีช่วงที่ชาวอิสราเอลเนี่ยจะต้องเดินนะครับด้วยความเชื่อนะครับเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางตรงนั้นนะครับและพระเจ้าเนี่ยก็ได้ทรงสำแดงการอัศจรรย์มากมายนะครับว่าพระองค์เนี่ยอยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
อย่างแรกเลยคือว่าพระองค์ปลดปล่อยเขาออกจาก
อืม
การเป็นทาสจากอียิปต์นะครับ ซึ่งถือเป็นการอัศจรรย์มากเพราะว่า ชาวอิสราเอลเนี่ยเป็นทาสของชาวอียิปต์เนี่ยมันนานถึงสี่ร้อยกว่าปีนะครับ
อืม
สี่ร้อยกว่าปีที่ถือว่าเป็นเวลาที่นานมากนะครับเพราะว่า
อืม สี่ชั่วคน
ถ้าเทียบ ประวัติประวัติศาสตร์ไทยในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือประมาณสองร้อยกว่าปี
อืม
คูณสองเข้าไปก็คือสี่ร้อยกว่าปี
อืม
นะครับการที่การที่คนคนหนึ่งเป็นทาสมานานถึง สี่ร้อยกว่าปีเนี่ยผมเชื่อว่ามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ตอกย้ำเขาอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเขาคงได้แค่นั้น นะครับ
อืม
แล้วมันก็ดูเหมือนว่า เขาคงจะอยู่ในจุดที่แบบว่า ไม่มีความหวังอะไรในชีวิตละก็คือใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆเพราะว่า เขาคิดว่าเขาคงไม่สามารถที่มีชีวิตที่ดีไปกว่านี้ได้ นะครับ เปรียบเทียบกับเรานะครับแต่ผมเชื่อว่าชีวิตของของเราเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าเทียบกับพวกเขานะครับ ก็คือว่าบางทีเรารู้สึกว่า เราผ่านอะไรมามากมายที่มันหนักในชีวิตเราผิดพลาดเราเจอเรื่องอะไรที่มันหนักนะครับแล้วเมื่อเรามองไปยังอนาคตเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีความหวัง
อืม
อารมณ์เราเนี่ยก็คล้ายๆกับชาวอิสราเอลเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วเลย
อืม
นะครับว่ามันรู้สึกว่ามันหมดความหวังแต่พระเจ้ายังยังยังมีพระเมตตาสามารถนำให้เขาเนี่ยออกมาจากการเป็นทาสได้ นะครับนี่คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และไม่เพียงแค่นั้น ในระหว่างทางที่เขาเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยพระเจ้าเขาได้ประทานอาหารมานาให้นะครับประทานน้ำที่ออกมาจาก หินนะครับ นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มัน มันดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่พระเจ้าก็สำแดงให้รู้ว่าพระองค์อยู่กับเขานะครับหรือว่าการที่พระเจ้าเนี่ย ทำการแหวกทะเลแดงด้วยคลื่นลม นะครับก็ถือเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่งที่ทำให้ชาวอิสราเอลเนี่ยน่าจะ มีความมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเขาจริงๆนะครับเนาะแต่มันก็
อืม
มันอาจจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับที่ว่าเรามักจะหลงลืมสิ่งดีๆที่คนอื่นทำให้กับเรา เมื่อเขาเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเจอกับยักษ์ใหญ่ในถิ่น ดินแดนแห่งพันธสัญญาเนี่ย หรือว่าเมื่อเขาเจอปัญหาระหว่างทางเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ หมดกำลังใจนะครับแล้วก็ลืมไปเลยว่าสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทำเพื่อเขาเนี่ย
อืม
มันมีมากแค่ไหนเขาก็เลยเริ่มที่จะบ่นต่อว่า โมเสสนะครับ ผมอยากให้เรากลับมามองเทียบกันนะครับว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยเราเองก็มีประสบการณ์กับการช่วยเหลือของพระเจ้ามามากมายนะครับ
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยในสมองของเราอาจจะจดจำไม่ค่อยได้ นะครับจดจำไม่ค่อยได้
อืม
หลงลืมไปบ้างนะครับแล้วเราก็เอา ความคิดของเราเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับปัญหาที่เราเจอโดยเราลืมไปเลยว่า ก่อนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ย พระเจ้าได้ช่วยเหลือเรามากมากมายแค่ไหน
อืม
ปัญหาที่เจอในวันนี้ถ้าเทียบกับเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเล็กมากพระเจ้ายังสามารถผ่านทำให้เราผ่านมาได้ปัญหานี้พระเจ้าก็จะสามารถทำให้เราผ่านมาได้ นะครับแต่ว่าเราก็ท้อแท้ใจเหมือนกับชาวอิสราเอลเมื่อหลายพันปีที่แล้วนะครับและสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาเริ่มบ่นนะเขาเริ่มบ่นนะครับตรงนี้ผมเลยอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องและทุกท่านนะครับว่า บางครั้งเนี่ย เราอาจจะถูกกดดันจากสิ่งต่างๆภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับจากผู้คนนะครับหรือจากความผิดพลาดของเราเองหรือแม้กระทั่งจากความคิดบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาในสมองของเราเองเนี่ยเราไม่สามารถ ที่จะกำหนดปัจจัยเหล่านั้นได้เพราะว่าปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือ คำพูดของเรา นะครับ แม้ว่าความคิดของเราอาจจะเกิดอาการปั่นป่วนไปจากสถานการณ์ที่เข้ามานะครับผมไม่ได้หมายความว่าเราห้ามมีความรู้สึกที่ หวั่นไหวเลยเพราะว่าเราเป็นมนุษย์นะครับความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเรา บางครั้งความรู้สึกของเราอาจจะมีดาวลงบ้างมีความกังวลบ้างมีความกลัวบ้างอันนั้นเป็นเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเจอเราจะต้องเป็นแต่แต่หมายความว่า เราเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเมื่อเราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าความเป็นและความตายอยู่ที่อำนาจของลิ้นนะครับและผู้ที่รักมันจะต้องกินผลของมัน พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าคำพูดของเราเนี่ยเปรียบดังเมล็ดที่เราหว่านนะครับเราหว่านเมล็ดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าไม่ว่าเราจะรู้สึกหนักแค่ไหนก็ตามไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าข้างในเรามันปั่นป่วนมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งที่พระเจ้าสอนเราคือว่าอยากให้เราระวังที่จะพูดนะครับเพราะว่าเมื่อเราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยให้เราถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นที่เรากล่าวออกไปหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากหรือเรายังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลแห่งคำพูดของเรา เราก็อย่าพูดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราพูดออกไปแล้วเนี่ยมันจะนำมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกับที่ชาวอิสราเอลเนี่ยได้ทำผิดพลาดไปก็คือเขาเริ่มมีการบ่น ต่อว่าโมเสสนะครับมีการบ่นต่อว่า สิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมมาให้กับเขามันก็เหมือนกับว่าเป็นการยกการปกป้อง ที่พระเจ้ามีให้กับเขาเนี่ย ออกไปโดยที่เขาเป็นคนยกออกไปเองเขาเอาตัวเองออกนอกการปกป้องของพระเจ้าแล้วแล้วเราก็ทราบดีว่ามันเกิดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก็คือว่ามันมีงูมามากัดเขาใช่ไหมครับทำให้หลายคนต้องล้มล้มตายลงบ้างนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับว่าในขณะที่มนุษย์เนี่ย ทำผิดต่อพระเจ้าหลงลืมสิ่งดีๆที่พระเจ้ามีให้ให้กับเขา แล้วก็บ่นต่อว่าพระเจ้าแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเขาเองเนี่ยได้รับสิ่งต่างๆที่ ศัตรูจ้องจะทำลายเขาเนี่ยนะครับ พระเจ้าทรงมีพระเมตตามากพระองค์ บอกว่าให้โมเสสเนี่ย สร้างเสางูขึ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตั้งไว้นะครับแล้วก็บอกว่าให้ผู้ใดที่ มองไปที่เสางูเนี่ยกลับใจนะครับกลับใจมองไปที่เสางูเนี่ยจะหายจากโรคที่เขาเป็น หายจากภัยพิบัติที่เขาเผชิญอยู่ นะครับ พระเจ้ามีความเมตตามากคืออันที่หนึ่งผมอยากจะบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้รู้ว่า เรามีความหมายชีวิตความหมายของชีวิตของเราคืออะไรก็คือว่าเรามีคนที่รักเรามากนะครับ ถึงแม้ว่า คนบนโลกอาจจะไม่รักเรานะครับเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับว่าคนบนโลกไม่รักเราไม่มีใครดีกับเราไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านที่มีความรู้สึกแบบนี้ว่า พระเจ้าซึ่งเป็นพ่อของเราเนี่ยรักเรามากนะครับ แล้วแค่ความรักของพระองค์เนี่ยก็เกินพอแล้วที่จะทำให้เราสามารถมีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในแต่ละวัน นะครับ
อืม
พระเจ้าที่รักชาวอิสราเอลเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วก็คือพระเจ้าที่รักเราในวันนี้นะครับเนาะ
Amen.
แล้วเราเราลองมาดูนะครับว่าเมื่อพระเจ้ารักเราเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่า หนึ่งในความหมายของชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่คือพระเจ้ารักเราเนี่ย พระองค์ทำอะไรเพื่อเราบ้างนะครับ งูเนี่ยเปรียบเทียบได้กับสิ่งที่มัน ไม่ดีเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดจากสิ่งที่เราทำ รวมถึงสิ่งที่เข้ามากระทบเราหลังจากที่เราได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดนะครับงูเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายนะครับ นะครับแต่พระเยซูบอกว่า งูที่ถูกยกขึ้นเนี่ย เปรียบได้กับพระองค์เองที่จะถูกยกขึ้น ทำไมทำไมพระเยซูถึงต้องเปรียบเทียบงูกับพระองค์ว่าเป็นเหมือนเหมือนกันด้วยนะครับ หลังจากที่หลังจากที่ผ่านไปนะครับ ไม่นานนะครับหลังจากที่พระเยซูตรัสประโยคนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงสำแดงความจริงผ่านทางอัครทูตเปาโลในสองโครินธ์นะบอกว่า พระเจ้าเนี่ยทำให้พระเยซูผู้ซึ่งไม่มีบาป เป็นบาปเพื่อเห็นแก่เรา เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นคนชอบธรรมผ่านทางพระองค์หรือเป็นความถูกต้องของพระเจ้าผ่านทางพระองค์ นั่นคือคำตอบของสิ่งที่พระเยซูบอกในยอห์นบทที่สามตอนนี้นะครับว่าการที่พระเยซูเปรียบเทียบตัวของพระองค์เองว่าเป็นเหมือนกับงูเนี่ยก็คือว่าพระองค์จะเป็นผู้แบกบาปของของเรานะครับพระองค์จะทรงแบกความผิดพลาดที่เราทำพระองค์จะทรงแบกผลแห่งความผิดพลาดที่เรามีเนี่ยไปจากเรา นะครับและผู้ใดก็ตามที่ มองดูพระองค์บนไม้กางเขนและกลับใจและเชื่อว่านั่นคือทางออกเนี่ยก็จะรอด
อืม
นะครับนี่คือความสำแดงความยิ่งใหญ่ของความรักของพระเจ้าที่ที่มีต่อเรา เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วพระเจ้าประทานงูซึ่งเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของ สิ่งที่พระองค์จะใช้มาเพื่อช่วยเหลือเรา แต่ในวันนี้เนี่ยพระองค์ทำยิ่งกว่านั้นคือพระองค์ให้ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูเนี่ยมาเป็นเสมือนหนึ่งงูงูตนนั้นเนี่ยและรับโทษแทนเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ตามเมื่อเราเกิดความรู้สึกที่ ท้อแท้ใจหรือรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเรา ไปต่อไม่ได้นะครับผมอยากจะหนุนใจจริงๆว่าสิ่งแรกที่อยากให้เราทำเนี่ยก็คือว่า ให้เราเอาสายตาของเราเนี่ยอยู่เหนือปัญหาที่เราเผชิญอยู่ นะครับแล้วมองเข้าไป มองข้างบน มองที่ไม้กางเขนนั้น แล้วเราจะเห็นอะไรมากมายหลายอย่างตรงนั้นที่อาจจะเป็นคำตอบให้กับเรา นะครับผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าเมื่อพี่น้องมองไปแล้วพี่น้องเห็นอะไรแต่ผมเชื่อว่าในวินาทีนั้นถ้าเราขอการเปิดเผยจากพระเจ้าเนี่ย บางครั้งการที่เรามองไปที่ไม้กางเขนอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้มากกว่าที่เรา เคยรู้ก็เป็นได้
อืม
คนที่อาจจะรู้สึกท้อแท้ท้อใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองเมื่อมองที่ไม้กางเขน เขาอาจจะพบว่า เขามีการรักษาอยู่ คนที่ท้อแท้ท้อใจที่คิดจะปลิดชีวิตของตัวเองลง เมื่อเขามองที่ไม้กางเขน เขาอาจจะเห็นว่า เขามีคุณค่ามากในสายพระเนตรของพระเจ้าและเขาจะอยู่ต่อไปเพื่อคนที่เห็นคุณค่าในตัวเขา นะครับหรือบางคนรู้สึกว่า ขาดแคลนจนไม่มีอะไร จะกินแล้วเนี่ยเมื่อเขามองที่ไม้กางเขนก็อาจจะพบว่าเขาคือผู้ที่มั่งมีในพระเยซู ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งซึ่งผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าเมื่อเรามองแล้วเราเราเห็นอะไรแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเรามองตรงนั้นด้วยหัวใจที่ถ่อมใจและกลับใจ และขอให้พระเจ้าสำแดงเนี่ย ผมเชื่อว่าบนไม้กางเขนนั้นจะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องได้ นะครับและเมื่อเรารู้ว่า คำตอบนั้นคืออะไรเนี่ยเราจะสามารถมีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปได้แต่ไม่ว่าคำตอบที่พี่น้องได้รับคืออะไรก็ตามผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าบนไม้กางเขนเนี่ยคือการสำแดงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา นะครับและเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อมีกำลังใจที่จะก้าวผ่าน อดีตที่เจ็บปวดและอนาคตที่ไม่แน่นอนของเราไปได้ นะครับมันเป็นเพียงแค่ก้าวหนึ่ง ของปัญหา ถ้าเราผ่านมันไปได้ เราก็จะสามารถมีชีวิตที่เป็นไปตามที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็น นะครับอันนี้คือ ส่วนแรกที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับ ความหมายของชีวิตของเรามีก็คือหนึ่งเรามีพระเจ้าที่รักเราและทำทุกอย่างเพื่อเราประทานพระบุตรของพระองค์มาเพื่อเราเมื่อเราท้อแท้ท้อใจมองไปที่พระบุตรนั้นที่อยู่บนไม้กางเขนและเราจะมีคำตอบสำหรับทุกปัญหาของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูอันที่สองนะครับก็คือว่า พระเจ้าบอกว่าพระเยซูตรัสบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกนะครับ จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมา เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อจะพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยนอกจากเป็นพระเจ้าแห่งความรักแล้วเนี่ยพระองค์ยังเป็นพระเจ้าแห่งการให้ด้วย นะครับ พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการให้ ถามว่าจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของ ของเรากับคนอื่น นะครับถ้าถาม เราในเวลานี้นะครับว่า เรามีสิ่งใดที่เรารักมาก ในชีวิตและเราพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งนั้นให้กับคนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะมีใช่ไหมครับ แต่ถ้าถามว่า ถ้าเรามีคนในครอบครัวของเรา นะครับหรืออาจจะมีลูกของเราซึ่งมีอยู่แค่คนเดียวเนี่ยและเรารู้ว่าเราจะไม่สามารถมีคนอื่นได้อีกแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาจริงๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง เลือกแล้วว่าเราจะให้ คนที่เรารัก อีกหลายๆคนอยู่ กับลูกที่เรารัก อยู่คนเดียวเนี่ยอยู่เราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกอะไร นะครับผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ที่ยากมากนะครับเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแล้วก็ เป็นการตัดสินใจที่ส่งผลถึงความเจ็บปวดของหัวใจของคนคนนั้นมาก
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าหัวใจเนี่ยแตกแตกสลายเลยคือการที่เราต้องสูญเสียคนที่เรารักไปเพื่ออีกหลายๆคนจะได้ชีวิตกลับคืนมานะครับ
อืม
ผมผมผมยังยังคิดว่า คงไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกใบนี้ที่สามารถทำได้ขนาดนั้น ที่จะให้ลูกของตัวเอง เสียชีวิตแทนคนอีกมากมาย นะครับผมคิดว่ายังไม่มีใครที่สามารถทำได้ถึงขนาดนั้นอาจจะยอมเสียชีวิตของตัวเองเพื่อเขาได้อาจจะยอมสูญเสียสิ่งที่มีค่าให้กับคนอื่นได้แต่ ลูกที่เขารักมากผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำทำได้ แต่พระเจ้าเป็นเป็นพระเจ้าที่สำแดงความรักของเราคือในขณะที่เราเป็นคนบาปนั้นพระองค์ได้ทรงให้พระเยซูมาตายเพื่อเรา นะครับฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งการให้ นะครับและจะพบว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีสันติสุขอยู่ตลอดเวลา นะครับเป็นพระเจ้าที่มีความชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลา เป็นพระเจ้าที่มีความอดทนนานและกระทำคุณให้เป็นพระเจ้าที่มีความอ่อนโยนมีความเมตตาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพระองค์มีคุณลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ให้ นะครับให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ฉะนั้นพระเจ้าก็เลยพยายามต้องการจะสื่อกับเราหลายๆครั้งผ่านทางคำสอนของพระเยซูหรือผ่านทางอัครทูตที่เขียนในจดหมายฝากนะครับว่า จงให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับและถ้าเกิดมีใครยืมเราไปแล้วเนี่ยก็อย่าทวงคืนคือพระเจ้าต้องการให้เรามีทัศนคติในการให้ นะครับ เพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อที่คนคนอื่นจะได้มีความสุขหรือเปล่า นะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณากัน นะครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องและทุกท่านนะครับว่าหากเวลานี้เนี่ย มีใครที่ทำมีเรื่องใครมีใครที่รู้สึกท้อแท้ในชีวิตนะครับหรือว่า พยายามหาคำตอบอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่หรือว่ากำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างซึ่งดูเหมือนว่าจะยังไม่มีคำคำตอบเนี่ยนะครับเนาะ ผมอยากจะให้ สิ่งนี้พี่น้องกลับไปลองใคร่ครวญดูนะครับว่า ในช่วงเวลาที่เราคิดถึงตัวเองมากๆเนี่ยคือคิดว่าเรามีอะไร ขาดอะไรหรือต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ มักจะเป็นช่วงเวลาที่เราค้นหาความหมายของชีวิต ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร นะครับ แต่ช่วงเวลาไหนก็ตามที่เรา ออกไปทำเพื่อคนอื่นอย่างเช่น เป็นอาสาสมัครของคริสตจักรออกไปประกาศข่าวประเสริฐนะครับหรือว่าอาสาสมัครเป็น ผู้ช่วยในคริสตจักรทำงานในตำแหน่งที่เราสามารถทำได้แบบถนัดนะครับหรือว่าเราออกไปพูดจาหนุนจิตชูใจคนที่กำลังท้อแท้ท้อใจอยู่นะครับออกไปอ่านหนังสือกับคนตาบอดนะครับออกไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนที่ติดเชื้อนะครับเป็นโรคที่รักษาไม่หายออกไปที่โรงพยาบาลอธิษฐานเป็นคนเจ็บคนป่วยเนี่ย จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยมีคำถาม เกี่ยวกับความหมายของชีวิตเท่าไหร่ นะครับพี่น้องว่าจริงไหมครับช่วงเวลาที่เราเอาความคิดของเราไปโฟกัสอยู่ที่การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยถามตัวเองหรอกว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรแล้วฉันต้องการอะไรนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ เพราะว่า อยากให้เราใคร่ครวญดูนะครับ พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ให้ และพระองค์ก็ไม่เคยเคยขาดเลย พระองค์ให้แม้กระทั่งพระบุตรของพระองค์กับเราเนี่ย แต่พระองค์ก็ไม่เคยขาดสิ่งที่ดีในชีวิตพระองค์กลับได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา เราเองถูกสร้างขึ้นตามแบบตามอย่างพระฉายของพระเจ้า นะครับ พระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะครับ พระเจ้าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีความรู้สึกรัก หรือว่าพระเจ้าอยากจะรัก หรือพระเจ้ามีอารมณ์รักไม่ใช่แต่แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเท่ากับความรักหรือว่าพระองค์ทรงเป็นความรัก เพราะฉะนั้นความรักนี่คือบุคคล ความรักนี่คือตัวตน ความรักนี่คือพระวิญญาณแห่งความรักนะครับ และพระเยซูบอกว่า ซึ่งเกิดจากเนื้อหนังก็คือเนื้อหนัง ซึ่งเกิดจากพระวิญญาณก็คือวิญญาณ พระองค์ก็ต้องการจะบอกเราว่า พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยได้ให้กำเนิดวิญญาณ ของเรา นั้นลองทายดูสิครับว่าถ้าพระวิญญาณแห่งความรักให้กำเนิดวิญญาณขึ้นมาเนี่ย วิญญาณนั้นก็คือวิญญาณแห่งความรักเหมือนเหมือนกัน ถ้าพระวิญญาณแห่งความรักอยู่เพื่อให้และได้รับสิ่งดีๆกลับมา วิญญาณแห่งความรักก็ต้องมีชีวิตในทิศทางเดียวกันกับพระวิญญาณแห่งความรักใช่ไหมครับ วิญญาณแห่งความรักก็ต้องอยู่เพื่อให้ เมื่อนั้นแหละเราจะรู้ความรู้จักความหมายของชีวิต ว่าเราจะอยู่ไปเพื่ออะไร ผมเชื่อว่าแต่ละคนพระเจ้าใส่เป้าหมายในชีวิตมา ไม่เหมือนกัน นะครับ พระเจ้า พระเจ้าใส่เป้าหมายในชีวิตใส่ ความสามารถให้กับเราแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน เพื่อให้เราเป็นบุคคลคนนั้นที่พระเจ้าจะสามารถใช้การได้ เมื่อเราไปถึงจุดสุดท้ายของชีวิตนะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเราได้เติมเต็มสิ่งที่พระเจ้าเรียกใช้เราอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย เมื่อวันนั้นเมื่อเราจากเราไปเนี่ย เราจะรู้อีกว่ามันมีอีกมากมายเลยที่พระเจ้าอยากจะทำผ่านเรา แต่บางครั้งเราอาจจะพลาดไปเพราะว่าเราไม่รู้ นะครับ ไม่มีอะไรที่น่าเสียดายไปกว่าการที่วันที่เราไปเจอกับพระเจ้าแล้วเรารู้ว่า พระเจ้าได้เตรียมสิ่งต่างๆมากมายให้กับเราได้ได้ทำและมี แต่เราพลาดจากโอกาสนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เรายังสามารถที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อรักหรืออยู่เพื่อให้ เพราะผมเชื่อว่า ทุกคนนะครับจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เราต้องดำเนินชีวิตเหมือนอย่างที่พระองค์ผู้ทรงสร้างเราเป็น นะครับ พระองค์ผู้ทรงสร้างเราคือความรักคือผู้ให้ ฉะนั้นเราก็ต้อง ดำเนินชีวิตในความรักและอยู่ในการให้ การให้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเรามีอะไรเราให้คนอื่นหมด หรือว่าใครขออะไรเราเราให้หมดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ความรักคือการให้เนี่ยหมายความว่ามันเป็นท่าทีในใจของของเรานะครับ เป็นทัศนคติในใจของเรา เป็นความรู้สึกหรือว่ามันเป็นแบบมุมมองความคิดของเราว่าเราจะอยู่เพื่อช่วยอ่ะ อยู่อยู่เพื่อให้อ่ะ แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะเป็นคนนำเราเองว่าเราควรจะช่วยเขาในแบบใด เพราะว่าบางครั้งเราเราอาจจะมีในสิ่งที่ เราเราไม่สามารถให้เขาได้ หรือบางครั้งเราอาจจะยังขาดในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถจะเติมเต็มเขาได้ แต่เราอาจจะมีบางบางอย่างที่เราสามารถให้เขาได้ อย่างเช่นรอยยิ้มคำพูด การโอบกอด หรือการให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งบางครั้งการที่เราไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ว่านั่งเฉยๆกับเขาแล้วก็ เหมือนกับว่าให้ความสงบ กับเขานะครับแค่นั้นแหละครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจากเรามากที่สุดเพราะว่าเขาอาจจะเคยผ่านอะไรมามากมายผ่านคนที่ทำงานกล่าวโทษเขาต่อว่าเขาบ่นให้เขาฟังจนเขาปวดศีรษะไปหมดแล้วแต่เมื่อเขามาเจอเราเขาเห็นเรานั่งเฉยๆเงียบๆไม่ไม่พูดอะไรกับเขา แต่มีสายตาแห่งความรักกับเขาแค่นั้นก็อาจจะเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเขาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นการให้เนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ว่าต้องเป็นการให้สิ่งของหรือเป็นการให้ปัจจัยทางการเงินแต่ว่ามันคืออะไรก็ตามที่ เราสามารถให้ได้ตามการทรงนำที่พระเจ้าจะทรงนำเราในแต่ละสถานการณ์ นะครับฉะนั้นถ้าเรามีทัศนคติแบบนี้แต่ละวันว่าเราตื่นขึ้นมาเรามีชีวิตอยู่เพื่อให้เนี่ย
Amen.
เราก็กำลังดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่สอดคล้องกับพระองค์ผู้นั้นที่สร้างเรามา และผมเชื่อว่าเมื่อเราทำแบบนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจความหมายของชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันก็คือความหมายของชีวิตคืออะไร นะครับหนึ่ง ผมไม่สามารถตอบได้ว่าความหมายของชีวิตของแต่ละท่านคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถบอกได้มีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง เรามีคนที่รักเรามาก สอง หนึ่งในความหมายของการมีชีวิตอยู่เพื่อให้ก็คือการอยู่เพื่อรักอยู่เพื่อ อยู่เพื่อเป็นคนอยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่น นะครับและอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองกลับไปใคร่ครวญแล้วก็ลอง ทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์ที่เราได้ศึกษาในวันนี้และผมเชื่อว่าหลายต่อหลายอย่าง คำถามหลายคำถามที่เป็นคำถามที่ยังคาใจพี่น้องอยู่ ปัญหาที่เรากำลังติดอยู่หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่เนี่ย จะได้รับคำตอบ และผมเชื่อว่า พี่น้องจะได้รับคำตอบ จากพระเจ้า ผ่านทางการมีชีวิตอยู่เพื่อให้และเพื่อรัก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่พระองค์ ประทานให้กับเราในวันนี้นะครับ
Amen.
เดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกันนะครับขอบคุณพระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักที่ทรงสร้างเราขึ้นมา เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และในเวลานี้เราเชื่อว่าเราทั้งหลายที่วางใจในพระบุตรนั้นมีชีวิตนิรันดร์ของพระองค์อยู่ภายใน คือเรามีชีวิตขององค์พระวิญญาณของพระองค์อยู่ภายใน พระวิญญาณของพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความรัก เราเองเป็นลูกแห่งความรัก เราจะตระหนักอยู่เสมอว่าความรักของพระองค์มีให้กับเราไม่มีวันเสื่อมคลาย และเราจะมีชีวิตอยู่ แบบเดียวกับที่พระองค์ทรงมี โดยการมีท่าทีในใจ มีทัศนคติ มีมุมมองความคิด ที่จะอยู่เพื่อให้ อยู่เพื่อรัก อยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่น และลูกเชื่อว่า เมื่อลูกทำแบบนั้น ลูกจะเข้าใจความหมายของชีวิตที่พ่อได้ทรงใส่เข้ามาในตัวเรา และเราเชื่อว่าเราจะสามารถพัฒนาตัวเองมากขึ้น สูงขึ้น เพื่อเป็นบุคคลคนนั้นที่พระองค์ได้ทรงเรียกให้เราเป็น และเมื่อถึงจุดนั้นเราจะสามารถ สำแดงความรักและความดีงามของพระองค์ให้กับคนอีกมากมายได้เห็น และโดยสิ่งนี้ลูกเชื่อว่า คนอีกมากมายในโลกใบนี้ที่ยังไม่ได้รู้จักกับข่าวประเสริฐ จะสัมผัสได้ถึงความดีความประเสริฐของพระองค์ ผ่านทางความรักที่อยู่ในตัวลูก โดยพระองค์ ผ่านทางลูกและเพื่อพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ